นะครับ
โอเคคุณเซ้นต์ค่ะอยากให้พูดเลยค่ะวันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้เรียกว่าเปิดทั้งในตัวแบรนด์ก่อนเลยครับ เป็นแบรนด์ชื่อ PIRAMYST ครับ ก็จะเป็นแบรนด์เรียกว่ามีทั้งแบบว่าอ่ะอนาคตอาจจะมีเครื่องสำอางด้วย แต่ตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของแบบอาหารเสริมต่างๆครับผม ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็นไฟท็อกซี่ครับ ซึ่งไฟท็อกซี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเอง ในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สูตรครับผมตามสีเลยในข้างๆนะครับผมทั้งนี่มามาก่อนเลยอันนี้ก็คือคอมมูชะนะครับผมเป็น honey lemon นะครับผมก็จะช่วยเหมือนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองใครที่รู้สึกว่าเออท้องอืดท้องเฟ้อเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือช่วยอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ในตัวต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นกีวีนะครับผม fruit punch นะครับผมซึ่งตัวนี้ส่วนผสมของเขานี่คือแบบว่าช่วยเหมือนกันใครที่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหารเหมือนกันในเรื่องท้องเฟ้อนะครับผมก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยเขาช่วยได้เต็มๆเลยนะครับผมใครรู้สึกท้องผูกเองเขาก็สามารถช่วยได้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นสูตรสุดท้ายเลยนะครับผมนี่สูตรสุดท้ายจะเป็นสีชมพูนะครับผมจะเป็นอาซาอินะครับผม
อืม ซีเบอรี่
อาซาอินะครับผมจริงๆตัวอาซาอิตัวนี้เป็นเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่นะครับผมมันจะปากอเมซอนเลยนะนะครับผมซึ่งตรงนี้ใครรู้สึกว่ากังวลใจนะครับมีปัญหาเรื่องสัดส่วนเองรู้สึกว่าฉันจะบวมน้ำบวมโซเดียมเวลาทานอาหารแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะครับใครที่อยากเรียกว่าทานมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าเราจะกินแล้วโซเดียมจะทำให้เรารู้สึกอวบขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้แก้ไขปัญหามากครับเพราะเขามีส่วนผสมในการที่ช่วย
อืม
drain น้ำนะครับผมทำให้เรียกว่าช่วยทับสัดส่วนนะครับผมแต่ทุกๆตัวเนี่ยช่วย drain น้ำอยู่แล้วครับแล้วก็ผสมวิตามินด้วยทางวิตามิน ซี เองวิตามิน บี หก เองนะครับผมที่จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะครับผมผิวพรรณเราด้วยนะครับผมเรียกว่าดีตั้งแต่นะครับผมระบบภายในสู่ระบบภายนอกเลยครับ
อ๋อ
ทำไมถึงเริ่มเปิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ตัวที่เป็นไฟท็อกซี่ใช่ไหมครับจริงๆที่เลือกไฟท็อกซี่มาก่อนเป็นปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนๆครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่ขึ้นครับ <laughs> เราเริ่มแก่ขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราเราเป็นคนกินเก่งครับเราเรารู้สึกว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพของช่องท้องเองแล้วย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อเองท้องผูกมันเริ่มเกิดขึ้นเราเลยรู้สึกว่าใช่หยิบสิ่งเล็กๆเนี่ยครับมามาดูก่อนว่าเอ้ยเราอยากที่จะเหมือนเราทำผลิตภัณฑ์ที่เราทานด้วยเราแก้ไขปัญหาเราด้วยแล้วรวมถึงอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยก็เลยเลือกที่จะผลิตไฟท็อกซี่ที่เกี่ยวกับดีท็อกนะครับผมเกิดขึ้นมาก่อนแต่ยังบอกตัวความดีท็อกเองเขามีเป็นเอ่อในการผลิตเรียกว่าไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องของผลิตโปรไบโอติกสูตรน้ำพาสูตรพรีไบโอติกเองอยู่แล้วประมาณนี้ครับ
ใช่ อืม มันไม่เหมือนตอนวัยรุ่นอ่ะอืม
กลุ่มเป้าหมายล่ะคะ
กลุ่มเป้าหมายจริงๆผมผมเล็งเห็นถึงจริงๆเกือบทุกช่วงวัยเลยนะครับที่เรารู้สึกว่าทุกช่วงวัยที่รู้สึกว่าเออเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบย่อยเองหรือบางคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเราอยากจะเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับผมจริงๆเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากลองทานอะไรเงี้ยก็สามารถมาลองทานได้เลย จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเองดีขึ้นเพราะจริงๆระบบขับถ่ายอะครับผมจริงๆทุกวัยนะปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัยผมเห็นเด็กๆก็มีปัญหาระบบขับถ่ายละเรื่องเกี่ยวกับท้องผูกเองท้องอืดเองท้องเฟ้อเองหรือว่าในเรื่องระบบย่อยเองก็สามารถทานได้ทุกวัยเลยครับ
ใช่
พี่เซ้นต์มีแผนการตลาดหรือว่าโปรโมชั่นยังไง บ้างไหมคะสำหรับเอ่อการเปิดตัวรอบ
จริงๆ ตอนนี้เราวางขายครับอยู่ในช่องทางออนไลน์ครับ แต่ในอนาคตเราจะมีในเรื่องของ Modern Trade เองต่างๆ รวมถึงนี่การตลาดแรกของเราครับ พาน้องๆมา จริงๆ คนกันเองครับคนกันเองครับ บิลลี่เอง เบฟเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ เพราะว่าจริงๆทั้งสองคนมีโอกาสได้ลอง ได้ร่วมแบบว่าเออดูสูตรต่างๆ
อืม
ด้วยว่าเอ้ยเขาชอบไม่ชอบอะไรยังไง ในเรื่องของผลลัพธ์เองเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับเรียกว่าจับมือกับน้องก้าวก้าวกันไปด้วยกันเนาะน่าจะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกๆของน้องๆด้วย
ใช่
นะครับผมก็รู้สึกว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับรวมถึงอนาคตอาจจะมีผลิตภัณฑ์มากมายของในเครือ PIRAMYST เองนะครับผมเกิดมาอีกเต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นกันครับว่าตัว PIRAMYST จะมีสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะมีให้ทุกคนมาเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเกิดจากการปัญหาของของพวกเราเองนั่นแหละครับที่รู้สึกว่า <laughs> อยากแก้ไขนะครับผมอาจจะเป็นทั้งอาหารเสริมเองครับอาจจะเป็นแบบลักษณะเป็นเป็นแบบนี้เอง หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอางเองนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นเป็นเครื่องสำอางครับตอนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่ครับ
billybabe นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ เออ ผมรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้ทางเซ้นต์แล้วก็ทาง PIRAMYST ให้มาเป็นครอบครัว
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซ้นต์บอกครับเรา
อืม
อืม
คือคนคุ้นเคยกันที่เราอยู่กันมานานเนี้ยแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆ
ใช่
ซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกิดขึ้นจริง ๆ
ใช
ใช่
ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยที่เซ้นต์ให้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับ
่
ครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองแล้วก็มีความสุขสุขภาพดีไปกับตัว
ใช่
อืม
PIRAMYST ครับ
อืมใช่ครับผมตอนแรกก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบด้วยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์อะจริงๆเพราะว่าด้วยการที่แบบเราพักผ่อนเองมันไม่มันไม่เป็นเวลาแล้ว
อืม ครับ
มันส่งผลกับระบบขับถ่ายโดยตรงด้วย
อืม
แล้วนี้ไอตัว PIRAMYST นี้มันก็จะมีวิตามินหลายๆตัวเข้ามาช่วยด้วยวันนี้ก็ตื่นเต้นมากมาพี่พี่แฟนคลับมาเยอะมากจริงๆตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
เชื่อว่าตื่นเต้นนี่สั่น
ตื่น
เออ
ไปหมดเลย
เต้นแล้วกันนะปกติจะพูด
สั่นไปหมดเลย
ไม่คิดว่าคน
เยอะ
นะฮะ
เยอะขนาดนี้
ใช่
ครับ
อย่างเราลองทานเราชอบรสชาติไหนบ้าง
ครับผม ของผมชอบกีวีครับผมเพราะว่าเออตอนนั้นเราได้มีโอกาสได้ลองตอนลางสังหรณ์เนาะแล้วก็ได้ลองเออในส่วนในที่ว่าเออได้ทดลองรสชาติต่างๆเราชอบกีวีเพ่ราะว่าผมมีปัญหาทางด้านเออระบบขับถ่ายซึ่ง
อืม อืม ใช อืม
จะบอกว่าเราเริ่มมีอายุมันก็ไม่ใช่คือมันเป็นปัญหาทุกคนคือผมมันเป็นคนชอบกินเยอะ
ใช่
เหรอครับ
การการที่มีแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ยเขาเขาเล่นเราอ่ะ
ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เฮ้ยอะไรนะ
<laughs> เขาเล่นเราเหรอครับเนี่ย
แซวแซว
เราเหมือนกันเรามีระบบ
เอออ๋อโอเค
ใช
ขับถ่าย่ ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ระบบขับถ่ายของเราดีอ่ะมันจะทำให้เอ่อ
อืม
ลำไส้ของพวกเราอ่ะ
อืม
สะอาดแล้วก็มาส่งผลต่อด้านผิวพรรณอะไรต่างๆเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆผมดีมากแล้วก็
ใช่
ครับ
ผมชอบรสกีวีมากๆเพราะว่ามันรู้สึกเปรี้ยวเป็นคนชอบกินทานอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้วครับ
อืม เพราะจริงคนมองข้ามเนาะ คนจะรู้สึก
อืม
ใช่
ว่ากินผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวเลย แต่คุณลืมไปว่าผลิตภัณฑ์ที่นอกจากว่าคุณบำรุงผิวดีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่เขาจะรับสิ่งดีๆไปอ่ะ ข้างในเราต้องเรียกว่าพร้อมที่จะรับด้วย
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่เบบชอบรสไหนลูกพี่เบบชอบรสไหน
อาซาอิเบอร์รี่ครับผมกลิ่นพีชด้วย
อ่า มันมันมันโดนใจเรายังไง
รสชาติเลยอย่างหนึ่งแล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยก็คือช่วยในการคายน้ำอ่ะ
อืม
แล้วอย่างแบบว่ากินโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันช่วยได้ดีเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าโอ้โหมาทำงานแล้วแบบบวมๆมาอย่างเงี้ย
อื เพราะเราสายหมูกระทะ
ไม่รอด ใช่เรามันสายหมูกระทะ
เรากินกันเยอะมาก
<laughs> เรากินกันเยอะเรากินกันเยอะใช่ครับ
ใช่ ครับ
อย่างพี่เซ้นต์ถ้าแนะนำแบบอ่ะคนคนทั่วทั่วไปในในในแต่ละแบบอายุอย่างวัยรุ่นต้องเป็นแบบ
อืม
รสชาติไหนยังไงครับพี่เซ้นต์
จริงๆพูดตรงๆว่าได้ทั้งทั้งสามสูตรเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากอยากลองก่อนหลายๆคนแบบอยากลองก่อนมาลองตัวเอ่อตัว
อืม
honey lemon ก็ได้ครับตัวคอมบูชาเองเพราะว่าตัวเนี้ยเองมีรสชาติที่อร่อยครับหลายๆคนที่รู้สึกว่าเออรสชาติเป็นยังไงชามะนาวครับ
อืมได้
อืม
ใครชอบกินชามะนาวครับลองสูตรนี้ก่อนได้ครับแล้วเรารู้สึกว่าอยากแก้ไขปัญหาในสูตรไหนก็สามารถใช้ได้ทุกสูตรแต่จริงๆสามารถซื้อสามสูตรไปสามารถทานได้วนๆกันได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเขามีส่วนผสมที่แตกต่างกันครับฉะนั้นในเรื่องของการบำรุงเองในเรื่องของการช่วยเนี่ยเขามีส่วนช่วยที่แตกต่างกันฉะนั้นถ้าเราอยากจะเรียกว่าเสริมเติมใช่ไหมครับอยากให้ลองทั้งสามสูตรเลยนะครับผมสามารถทานวนกันได้ครับประมาณนั้น
อืม
จะมีกิจกรรมอะไรกับ ของแบรนด์มีกิจกรรมอะไรกับน้องๆบ้างไหมคะ
นี่เลยมีเป็นโปรโมชั่นครับเป็น
หลังจากนี้
fansign ยังไงบ้างต้องซื้อยังไงบ้างครับ
ครับผมหนึ่งแพ็คนะครับในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลุ้นรับบัตร
อ่า อืม
fansign นะครับห้าสิบใบเลยครับผม
อา
อ่าไม่หมดไม่ห่มดในในแบบสามแพ็คนะครับพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับมีร้อยห้าสิบใบรวมเป็นทั้งหมดสองร้อยใบ
ครับ
สองร้อยใบอ่
เลย
ใช่ครับก็จะมีกิจกรรม
า
อืม
fansign ให้น้องๆทั้งหมดสองร้อยใบครับตามราคาที่ซื้อเลยว่าซื้อกี่แพ็คก็จะมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ที่จะลุ้นว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในสองร้อยหรือเปล่า
ใช่ อืม ได้
ใช่
ประมาณนั้นครับ
อืมหลายคนจับตามองเรื่องของปีนี้ลงทุนเยอะแล้วอย่างตัวนี้ครับพี่เซ้นต์ลงทุนไปขนาดไหนลูก
อืม เออหนักเหมือนกันครับ
เป็นไงฮะ
ก็อย่างที่ได้รู้ว่าลางสังหรณ์ไปก็คือเราคุยกันครั้งที่แล้วขนหน้าแข้งร่วงใช่ไหมครับ
หนักนี่คือ อืมใช่ครับ
อืม
อันนี้รู้สึกเหมือนผมเริ่มบาง
อ้าว
<laughs> ผมเริ่มบาง
เออ
นะฮะ
อืม
ตอนเราลางสังหรณ์แบบใกล้ใกล้ปิดเนี่ยครับพอตัดต่ออะไรเสร็จแล้วเออผมเริ่มบางแล้วเริ่มจากขาขึ้นมาพออันนี้เพิ่มเริ่มเอาเริ่มเอาคิ้วแล้วครับดึงคิ้วออก
เออเออ หลัก
ประมาณนั้น
หลักสิบกลางๆหรือว่ายังไงฮะ
ประมาณนั้นครับประมาณเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงใช่ครับ
อืม เพราะว่าแบบตัวตัวตัวในส่วนวัตถุดิบมันก็ต้องแบบไปศึกษาต่างๆมาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเราก็อย่างอย่างตัวคอมบูชาเองหลายๆคนรู้สึกเออชาคอมบูชาอะไรเงี้ยส่วนผสมที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวกีวีเองเรารู้อยู่แล้วว่าเออมันมีส่วนผสมของอะไรแล้วก็ในตัวของไฟเบอร์ต่างๆซึ่งไฟเบอร์เองครับอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ตัวแรกๆที่แบบว่าได้รับเออจดอย.ของไทยด้วยนะ
อืม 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 อ่
อืม
นะครับผมนำเข้าจากต่างประเทศเองหลายๆชิ้นเองที่มาจากต่างประเทศเรารู้สึกว่าอยากให้เป็นของที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคน
า เออ
ประมาณนี้ครับ
นอกจากจะแบบตัวเองทานเองแล้วอยากให้คนที่เรารักทานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เห็นพี่บิลลี่บอกบ่นท้องอืดบ่อยต้องทำนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ใช้อยู่ระบบทาง
เออ
อะไรอย่างงี้
เดินอาหารของเราเริ่มมีปัญหาครับผม
ใช่ครับ คือผมสองคนเนี่ยคุยกันตลอดเพราะเป็นเรียกว่าพี่น้องท้องอืด
อืม
มีอะไรเกิดขึ้น
นะฮะอ่าเป็นอะไรเกิดขึ้น
น้ำน้
หลาย
นะ
น้ำ
คนจับตามองค่าตัว
ฮะอ๋อพี่น้ำพี่น้ำ
อ๋อพี่น้ำ
ของพรีเซนเตอร์เออ
สมน้ำสมเนื้อครับสมน้ำสมเนื้อครับให้น้องๆเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าน้องๆอยากให้น้องๆแบบว่าเออแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้น้องๆเป็นกำลังใจตัวแรกด้วยในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงกัน
อ่า อืม อืม
ประมาณนั้น
งั้นพี่เซ้นต์ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะช่องทางการขายเราเราสามารถหาซื้อได้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะครับ Shopee Lazada เองนะครับผมก็ชื่อเออร้านว่า PIRAMYST นะครับผมพิมพ์เข้าไปในทาง Shopee เอง Lazada เองได้เลยนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบกล่องเองแล้วก็แบบเป็นหลอดหลอดๆด้วยมีหลายสูตรนะครับผมทั้งสามสูตรเองไฟท็อกซี่นะครับก็ฝากทุกคนติดตามทั้งสามสูตรเองนะครับผมในเรื่องของ Detox ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าในเรื่องของการบวมโซเดียมเองต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามทั้ง PIRAMYST แล้วก็ไฟท็อกซี่ด้วยนะครับ
เออใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ